ครับก็ทักทายกันยามเช้านะครับที่สวนทุเรียนสมจิตชุมพรเช้านี้ ครับผมได้ทำการเปิดเครื่องครับรดน้ำทุเรียนลูกผลครับ ทุเรียนพันหมอนทองเหมือนเดิมครับ เช้านี้ ครับแสงแดดอ่อนๆครับกับบรรยากาศยามเช้านะครับเหมือนเดิม ครับ ระยะเวลาในการให้น้ำผมก็จะให้ ล็อกละสิบนาทีนะครับ เพราะว่าสวนผมเป็นพื้นที่ลาดชัน นะครับ ไม่เหมือนกับพื้นที่เสมอนะครับตามพื้นที่ ที่อยู่ที่ราบนะครับของผมเป็นที่ชันๆเลืมๆ นะครับเป็นภูเขานะครับตามสภาพพื้นที่ ครับ สวนทุเรียนสมจิตชุมพรนี้ ครับนี่ก็ เป็นวันที่หกมิถุนายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า นะครับ อีก อีกไม่ไกลอีกไม่ไกลนะครับ อ่า ครึ่งเดือนเดือนหนึ่งก็จะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับสวนทุเรียนสมจิตชุมพรครับ ซึ่งเป็นรุ่นแรก ครับ ก็ ในเมื่อฝนตกเมื่อ สามสี่ วันก่อนครับนี่ก็ ห่างมาเลยก็เปิดเครื่องรดน้ำครับเลยครับเช้านี้ ชุ่มฉ่ำ นะครับลอง บรรยากาศการรดน้ำทุเรียนนะครับสวนทุเรียนสมจิตชุมพรครับเช้าเช้านี้ตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกาเกือบแปดนาฬิกาแล้วครับเกือบแปดโมงเช้าแล้ว ผมเปิดมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้เกือบแปดโมงแล้วเปิดได้เกือบครึ่งชั่วโมง นะครับ เปิดมาได้สองประตูใหญ่ๆนะครับผมให้ประตูละสิบนาที ฝั่งนี้ก็รวมๆจะประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณชั่วโมงยี่สิบนาทีครับสำหรับแปลงนี้นะไปถึงจนสุดสันเขาข้างบนนะครับ ประมาณชั่วโมงยี่สิบนาที ครับยังไม่รวมอีกแปลงนึงนะครับ ระยะเวลาในการให้น้ำต่อแปลงนะครับ สวนทุเรียนสมจิตนี้ ครับ อ่ะโอเคครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ สวนทุเรียนสมจิตชุมพรนี้ครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ฝากช่องไว้ด้วยครับสวนทุเรียนสมจิตครับสวัสดีครับ